ยังมี Aftershock เกิดขึ้นตามมาอีกหลายระลอก ล่าสุด สาม ครั้งติดกันภายในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงที่อำเภอพานและแม่สรวยเชียงราย
ป่าอ้อยตำบลจอหอแก้วไอ นอกจากนี้
ขนาด สามจุดห้า และ สองจุดสี่ ล่าสุดเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสาม นาทีที่ผ่านมา ขนาด สองจุดแปด จนถึงขณะนี้ตั้งแต่เกิดแผ่นดินไหว มีแรงสั่นสะเทือนตามมาถึง ห้าร้อยสิบหก ครั้งแล้ว คนร้ายบุกลักทรัพย์ที่บ้านพักรองผู้กำกับการสภ.ชัยปราการเชียงใหม่ โดยหันกล้องวงจรปิด กวาดคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก สุราต่างประเทศ สิบเอ็ด ขวดใส่กระเป๋า เจ้าของบ้านเผย ถูกย่องเบาเป็นครั้งที่สอง โดยครั้งแรกโดนฉกพระเครื่องไปกว่า หนึ่งร้อย องค์ ซิวิโอ แบลุสโกนี อดีตนายกรัฐมนตรีวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีของอิตาลี มาถึงบ้านพักคนชราในเมืองมิลาน เพื่อเริ่มต้นทำงานบริการชุมชน สัปดาห์ละ สี่ ชั่วโมงเป็นเวลา หนึ่ง ปีเต็ม ตามบทลงโทษความผิดคดีเลี่ยงภาษี ท่ามกลางสื่อมวลชนหลายสิบคนที่มารอทำข่าว
สนับสนุนโดย โออิชิบุฟเฟ่